กินตำบักหุ่ง
อ๋อตำตำแม่ตำเบิ้ง
กูก็บอกแล้ว
ไฟ
ผมขอกินเขาก่อนเดี๋ยวบอกก่อน
หิวเขา
แม่นครับ
ว้ายมึงสิไปกินเขาจังไหนฮะจะกินปลาแดกไปถึงลูกค้าเขาสิบ่จมว่าเหม็นอีกดี
โอ้ยกับแปลงฟันไหม
ปิ้งไก่ใหม่ไปล่ะ
ไปตำใหม่
แปลงฟันไหม
ครับ
ปิ่งไก่ฮะลูก
เอาว่าสัว
กูหิวเขา
เพื่อกูน้ำเพื่อกูน้ำนั่งกินเพื่อกูหิวเขามึงอย่า
เออ
เพื่อกูเด้อปิ้งไก่เด้อล่ะ
เบิ่งซอยกันขายของซอยกันถูเอื้อยน้องนั่น
โอ้ควรไหลอีหลีล่ะ
ใส่ใจฟานให้นี่ก็ได้ลูกค้าสิมาแล้วล่ะ
ไม่
ฟานอยู่นี่แหละ
เป็นหยังคือบิดหน้าบิดหลังทีบัดเนี่ย เป็นหยัง
ผู้เบา ไอ้เจ้าเต้าผู้เบา
ว่าแต่เนี่ยก่อนเดี๋ยว
ใจอยู่นี่
นี่ ผู้เบาอีหลี บอกเลยบอกเลย
เอียง
ปวดควรก่อน
ขายตำบักหุ่งบ่ครับ
แมนจ้า
มีตำอย่างแน่ครับ
อีไม่โอ้ย มึงมาซอยกูขายของนะเพียงเดี๋ยวนี้แม่
มีหลาย
ลูกศิษย์อยู่นะแม่
เฮ็ดต้นน้อยๆ
ซิกเนเจอร์ของร้านคือตำอย่างครับ
ซิกเนเจอร์ของร้านคือ ตำแซ่บน้องหัวโหลกจ้า
ตำแซ่บน้องหัวโหลก
ตำแซ่บน้องหัวโหลกแล้วก็
ตำอย่างอยู่ครับ
ตำนางฟ้า
ใจพี่วะ
ก็ตั้งใจอยู่
ตำนางฟ้า
แล้วเราอยู่ข้างๆอายนี่ไม่นั่งฟ้าป่ะครับ
พี่ตัว
คือพี่อยากตำนะครับ
เอาบิดลงไป บิดลงไปรถ
สบายจังไหนครับนี่
กูซื้ออ้อน
ซื้อน้องไม้จ้า
ยังเหรอครับ
ซื้อน้องไม้จ้า
น้องไม้ ไอ้ตำหุ่งกับตำนางฟ้าไอ้ในประคับหกหนึ่ง
ตำนางฟ้า
เราเราก็นี่แหละครับ
เออ
สบายไหมครับ
เหม็นค่ะ
เม้น
เหม็น
อันนั้นคือไผ่ครับ
อันนี้แม่จ้า
แม่ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับแม่เฒ่าครับ
เอา เป็นหยังก็มาเอิญกูแม่เฒ่าเหรอ
มักลูกสาวแม่เนาะเออแม่เฒ่าตัวเนาะ
มาหมักไปเถอะ
แม่เข้ามาคอย โอ้ย เอา
ครับ
เอาบักนี่ก็มารอแต่ว่าเหรอ เอา บอกมานี่ เอามึงมึงเป็นพนักงานไหมอันร้านนี้เบอ
แม่นครับว่าต้องมาไหมครับ
มาใหม่
มาไหม
แม่น
สัมพ่อ
ว่าถ้ามีลูกค้าอยู่ แม่เฒ่ามาเป็นลูกค้าประเดิมไปผมจากบาทได้ป่ะครับ
เฮ้ยแม่ก็ยังเป็นลูกค้าอยู่ลูก
ตำตำนั่งฝ่ายผมนะครับ
ตำนางฟ้า
แม่ครับ
โอ้ยบักละ บอกว่านี่โตมักลูกสาวแม่เตี๋ย
ว่ามักจะได้คนงามวันนี้แล้วครับ
แต่ว่ามักกันไปหาเงินมาเปย์ลูกสาวแม่เด้อ มันบ่มักหยังหลายดอกมันมักตุ๊กตาบายอีนี่ ตุ๊กตาบายมันก็
ตอนนี้ผมบายก่อนได้ป่ะ
ไป อีหล่ะ
จ้า
มันหนักมึงมาแต่บอกคุ้งให้มันกินด้วย
ตำจังไหนแม่ก็ที่เรา
ตำบักหุ่งไป
แล้ว
ตำบักหุ่งให้มันกิน ตับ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 มัน
ตำแล้วตำ
ไอ้